ฟังจบหัวคุณจะฉลาดมากขึ้น และนี่ก็คือ สี่สิบ ข้อที่ช่วยให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จและหัวฉลาดมากขึ้น ข้อ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมีแผนการดำเนินการ เพื่อให้รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น ตั้งเป้าหมายเก็บเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท และวางแผนออมเงิน วางแผนการลงทุน และที่สำคัญถ้าเกิดว่าเป้าหมายของคุณมีขนาดใหญ่ ให้คุณซอยเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายเล็ก และเริ่มลงมือทำจากเป้าหมายเล็ก ข้อ สอง คนหัวฉลาดจะบริหารจัดการเวลา ใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพมากที่สุด คนหัวฉลาดจะแบ่งเวลาให้กับงานที่สำคัญ และลดเวลาที่ใช้ไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เสียอารมณ์ เปลืองพลังงาน ไร้สาระ และการใช้เวลาคุณภาพอาจจะหมายถึง เช่น การใช้เวลากับครอบครัว แล้วก็อยู่ตรงหน้ากับครอบครัวจริงๆ ข้อ สาม มีการเรียนรู้ตลอดทั้งชีวิต หมั่นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ จากหนังสือ คอร์สออนไลน์ เวิร์กช็อป ตัวอย่างเช่น ตั้งวินัยว่าจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การลงทุนทุกเดือน ข้อ สี่ คนหัวฉลาดมองเกมยาว เขาจะฝึกนิสัยการออมเงินอย่างสม่ำเสมอ เช่น ออมเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกเดือน และคนหัวฉลาดจะออมก่อนค่อยใช้จ่าย ไม่ใช่ว่าเหลือก่อนจึงออม ข้อ ห้า คนหัวฉลาดมองเกมระยะยาวเรื่องการเงินในชีวิต เพราะฉะนั้นพวกเขาจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน และเริ่มต้นลงทุนเลย เช่น ลงทุนในหุ้นก็ได้ อี ที เอฟ กองทุนรวม พันธบัตร หรือว่าตราสาร หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการลงทุน เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขานำเงินต้นลงไป อย่างน้อยสมมติว่าได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่านระยะเวลาไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี เขาจะสามารถเป็นมนุษย์เงินล้านบาทได้ ข้อ หก ฝึกทักษะที่จำเป็นในสายงานของคุณ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณ เช่น เรียนรู้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ใหม่ๆ เรียนรู้เกี่ยวกับ เอ ไอ คนหัวฉลาดรู้ดีว่ายิ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาชีพ หรือว่าสิ่งที่พวกเขาตั้งใจฝึกมากเท่าไหร่ พวกเขาจะสามารถอัพค่าตัวได้ และเพิ่มมูลค่าตัวเองมากเท่านั้น ข้อ เจ็ด การสร้างเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในอาชีพ คนในวงการ หรือว่าในชุมชน เช่น เข้าร่วมสัมมนาและการพบปะผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เพราะว่าคนฉลาดจะสร้าง connection ข้อ แปด การรับฟังและยอมรับคำแนะนำ คนหัวฉลาดจะเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากผู้อื่น และปรับปรุงตัวเอง แทนที่จะแสดงอีโก้ และบอกว่าฉันเก่งแล้ว คนหัวฉลาดจะขอคำปรึกษาจากที่ปรึกษาทางการเงิน หรือว่าที่ปรึกษาทางธุรกิจ เพื่อย่นระยะเวลาความสำเร็จของพวกเขา ข้อ เก้า คนหัวฉลาดจะตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้น เพราะว่าสร้างความท้าทายให้กับตัวเองตลอดเส้นทาง บางคนพอตั้งเป้าหมาย พอไปถึงเป้าหมาย ก็หยุดลงมือทำ สุดท้ายจิตวิญญาณก็เหี่ยวเฉา ยกตัวอย่างเช่น หากคุณตั้งเป้าหมายเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทในปีนี้ ปีหน้าก็ลองตั้งเป้าหมาย สองแสน บาทดู ข้อ สิบ การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ คนหัวฉลาดจะหมั่นตรวจสอบและปรับปรุงรูปแบบการทำงานพวกเขา เพื่อทำให้มีคุณภาพมากขึ้น ข้อ สิบเอ็ด การบริหารความเสี่ยง จงเรียนรู้วิธีการประเมินและจัดการความเสี่ยง ในการทำงาน ในการลงทุน ในการทำธุรกิจ และการกระจายการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงด้วย สิบสอง ฝึกฝนการมีวินัยในตัวเอง ทั้งในเรื่องของการทำงาน การใช้จ่าย เช่น ตั้งกฎให้ตัวเองไม่ใช้เงินเกินกว่าที่วางแผนเอาไว้ ข้อ สิบสาม ฝึกคิดบวกและมองหาโอกาสในทุกๆสถานการณ์ เช่น เมื่อพบปัญหาให้มองว่าโอกาสมันคือสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้และแก้ไขมัน ข้อ สิบสี่ คนหัวฉลาดจะรู้จักจัดลำดับความสำคัญของงานและชีวิตให้ balance กัน ข้อ สิบห้า ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง คนหัวฉลาดรู้ดีว่าเทคโนโลยีหรือว่าคนเก่งๆก็เกิดขึ้นเยอะ จะต้องหมั่นพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะประสบความสำเร็จก็ตาม จะรู้จักเรียนรู้และเสริมสร้างทักษะใหม่ๆ ข้อ สิบหก ดูแลสุขภาพกายและใจ เช่น ออกกำลังกายเป็นประจำ รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ไม่คิดถึงความสุขระยะสั้น ข้อ สิบเจ็ด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายและสมองได้พักผ่อนและฟื้นฟู เช่น ตั้งเวลาเข้านอน และตื่นนอนตรงเวลา ข้อ สิบแปด ทำงานด้วยการที่มีความตั้งใจ มุ่งมั่น และโฟกัส และตั้งเป้าหมายรายวัน รายชั่วโมง ทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย และสุดท้ายก็ให้รางวัลตัวเอง ข้อ สิบเก้า ยอมรับและรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของทุกการกระทำ และเมื่อทำผิดพลาด ให้ยอมรับและหาทางแก้ไข ข้อ ยี่สิบ เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายและทำให้มันสำเร็จ และรู้สึกดีกับตอนที่ตัวเองทำเป้าหมายสำเร็จ หรือถ้าอยากเพิ่มความเชื่อมั่น ให้ชื่นชมตัวเองกับ small win ทุกๆวัน ยี่สิบเอ็ด มีความอดทนต่อความล้มเหลว ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ ไม่ยอมแพ้ เมื่อเผชิญหน้ากับความล้มเหลว ให้เรียนรู้จากประสบการณ์ สร้างรูปแบบใหม่ ยี่สิบสอง ฝึกฝนทักษะการสื่อสาร เพื่อให้สามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างดีที่สุด เช่น เรียนรู้การเขียนอีเมล เรียนรู้การพูด ยี่สิบสาม ฝึกฝนการคิดสร้างสรรค์และการคิดนอกกรอบอยู่เสมอ รู้จักที่จะ brainstorm ในการพัฒนาความคิดใหม่ๆ หรือว่า idea thinking ยี่สิบสี่ มีความเมตตาต่อผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ยี่สิบห้า คนฉลาดจะฝึกทักษะการเป็นผู้นำ เรียนรู้วิธีการจัดการทีม สื่อสารกับทีม การตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพ ยี่สิบหก มีความรับผิดชอบต่อสังคมและส่วนรวม เช่น เข้าร่วมกิจกรรมอาสาสมัครและบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ยี่สิบเจ็ด มีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง เช่น เมื่อเผชิญหน้ากับปัญหาให้หาวิธีแก้ไขและปรับตัว ยี่สิบแปด รู้จักจัดสรรเวลาให้กับงานและชีวิตส่วนตัวอย่างสมดุล เซตเวลาให้กับครอบครัวด้วย และพักผ่อน และรวมถึงการทำงานด้วย การท่องเที่ยวด้วย ยี่สิบเก้า เป็นตัวของตัวเอง ไม่พยายามเลียนแบบผู้อื่น เช่น การยอมรับและการพัฒนาความสามารถตัวเอง ยอมรับ character ตัวเอง มองเห็นจุดขายของตัวเอง สามสิบ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอ และไม่โกหกและรักษาสัญญา สามสิบเอ็ด มีความนอบน้อมและยอมรับความเห็นของผู้อื่น รับฟังทุกคนที่เขาแนะนำเรา สามสิบสอง มีการฝึกเรื่องของสติ สมาธิ มีความมั่นคงทางอารมณ์ ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เรามีสติและอารมณ์สมดุลได้ สามสิบสาม รับผิดชอบต่อการเงินของตัวเอง เช่น ทำงบการเงิน ติดตามรายรับรายจ่ายของตัวเอง สามสิบสี่ มีความรู้สึกสำนึกรู้คุณต่อทุกสรรพสิ่งที่มี และเคยได้รับมา รวมถึงสิ่งที่ได้รับในตอนนี้ อาจจะฝึกเขียนบันทึกทุกวันก็ได้ ว่าเรามีอะไรให้ชื่นชม หรือว่าเราต้องการอะไรในเป้าหมายชีวิต สามสิบห้า มีความมุ่งมั่นในการทำงานและดำเนินชีวิต ตั้งเป้าหมายและทำมันให้สำเร็จ สามสิบหก รู้จักการประหยัดและการใช้งานทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ใช้ของบางอย่างซ้ำได้ก็ซ้ำ และประหยัดพลังงาน สามสิบเจ็ด มีความสุขในการใช้ชีวิตและการทำงาน ฝึกมองหาความสุขในทุกวัน ตั้งเป้าหมายและทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย สามสิบแปด ฝึกคิดบวกและมองหาโอกาสอยู่เสมอ คนฉลาดจะมองหาโอกาสในการนำเสนอโปรโมตตัวเองและเติบโต สามสิบเก้า บางครั้งในช่วงชีวิตแม้จะเป็นคนหัวฉลาดก็ตาม ก็อาจจะผิดพลาดได้ ล้มเหลวได้ คนฉลาดจะไม่โทษตัวเองและไม่โทษใคร เขาจะรู้ดีว่าในชีวิตนี้ไม่มีความล้มเหลว มีเพียงแค่ feedback เท่านั้น ให้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อเรา feedback เก่งขึ้น เราไม่ใช่ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นแล้ว สี่สิบ คนหัวฉลาดจะเผชิญหน้ากับความกลัว เผชิญหน้ากับความท้าทาย เพราะเขารู้ดีว่ามันจะช่วยให้เขาเก่งขึ้น เติบโตมากขึ้น และนี่ก็คือ สี่สิบ คำแนะนำที่ทำให้คุณหัวฉลาดขึ้น ใครในที่นี้ได้เรียนรู้ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียมและส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ